ห้าหนุ่ม
ห้าสไตล์
กับความต่างที่ลงตัว พบกับพวกเราทั้ง ห้า คนที่นี่ สถานีแห่งความสุข เจ้ามือ พี่อาร์ตโอเค นี่ ไม่ได้
ขึ้นอยู่กับไม้แขวนจริงๆครับ
สถานีทีวีพู
ทีวีพูล Station
ทีวีพูล Social สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กตร้าสามร้อยเขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง
ตอนถ่ายวิวหลายๆคนก็บอกว่าหล่อใสแล้ว แล้วตอนเนี้ยล่ะ คนจะว่ายังไง
พี่กำปั้นตอนนี้หล่อใสกว่าตอนถ่ายวิวสลายอีก <laughs> วิวสลายนะฮะ ก็อย่างที่บอกครับออกกำลังกายดูแลตัวเองครับตอนนี้ก็กลับมาทำงานในวงการบันเทิงเต็มที่นะครับก็อยากจะลุยสักสามปีตอนนี้ก็ใส่เต็มครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการดูแลการออกกำลังกายการเอ่อแสดงร้องเพลงก็ลุยเต็มที่กับปีนี้นะครับผม
แหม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 ก็คนเขามีของดี เคล็ดลับดี ทำไงได้เนาะ ส่วนเจ๊ต้องพึ่งมีดหมอนะ จบปะ สวยขนาดเนี้ย ถ่ายเซ็กซี่มาซะขนาดนั้น เจ๊ว่าต้องเจอโรคจิตมาละลานบ้างแหละ
อีกข้อหนึ่งถ่ายเซ็กซี่จนโรคจิตโทรมาขอนอนด้วย อ๋อไม่ได้แค่ขอนอนอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชม อาจจะมีการทำเสียง อะไรกลับมาทางโทรศัพท์ด้วย ซึ่งตอนนี้ดิฉันก็ได้ทำการเปลี่ยนเบอร์มือถือไปแล้วนะคะ ทั้งเบอร์ของตัวเองแล้วก็เบอร์ผู้จัดการ มันเหมือนกับว่าหงุดหงิดใจมากกว่าค่ะ เพราะบางทีเขาโทรมาตอนตีสองตีสามเงี้ยเราก็จะกังวลว่า เอ๊ะแม่เราไม่สบายหรือเปล่า หรือญาติผู้ใหญ่เป็นอะไรหรือเปล่า หรือมีใครเป็นอะไรโทรมาตอนกลางคืน เขาบอกบางคนเจอยิ่งกว่านี้อีก มากกว่าขอนอนด้วยอีก เหมือนกับว่ามาสะกดรอยตามถึงบ้านอะไรเงี้ย เรายังโชคดี ก็เลยรู้สึกว่าเออยังยังพอรับมือได้
ว้าว ก็อยากเกิดมาสวยเซ็กซี่เองนี่นา เป็นไงล่ะ โดนโรคจิตโทรมาป่วน ต้องเปลี่ยนเบอร์นี้กันเลยทีเดียว จบปะ
ทีวีพูลโซเชียลสนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กตร้าสามร้อยเขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง
หายไปนานมากกับสาวผมฟูสมัยก่อน กลับมาเล่นละครจนมีคนถามว่าเชียร์ต้องเคาะสนิมไหมคะ
หายไปนานต้องเคาะสนิมใหม่ไหมกับงานละคร
โอ้ยคือเป็นงานที่ชอบมากเลยค่ะ อย่าเรียกว่าเคาะสนิมเลยค่ะ ก็มีตื่นเต้นเล็กน้อยตอนฉากแรก แต่ว่าก็ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะส่วนใหญ่ก็เทคเดียวผ่าน ก็สนุกดีค่ะ กลับมาเล่นละครก็ไม่รู้สึกหนักใจละค่ะ รู้สึกสนุกแล้วก็อยากเล่นต่อไปเรื่อยๆค่ะ
หายไปนานไหมคะ
หายไปนานไหม น่าจะนานอยู่นะคะ น่าจะประมาณห้าหกปีเลยได้เลยค่ะ
แหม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  ก็ไม่ได้หายไปนานขนาดต้องเคาะสนิม เพราะของเขาคุณภาพจริง รอติดตามชมได้กับนางโชว์ช่องไทยทีวี จบปะ เจอหนุ่มคนนี้ที่ถ่ายแบบเซ็กซี่จนหลายๆคนเนี้ยถูกใจ
สวัสดีครับผมสลิมนะครับก็วันนี้มีคำถามนะครับผมที่เป็นคำถามส่วนตัวส่วนตัวนะครับที่มาถามตัวผมเองนะครับผม กับคำถามแรกเลยนะครับข้อแรกนะฮะจะมีโอกาส เห็นพี่ถ่ายเซ็กซี่อีกหรือเปล่า อันนี้ ก็ยังไม่แน่นะครับแต่น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆเลยครับผมเดี๋ยวขอ ไปฟิตซ้อมเอาให้แบบว่า firm กว่านี้ก่อนตอนนี้ย้วย <laughs> เริ่มย้วยครับนะครับ
ใครชื่นชอบก็ติดตามชมกันต่อไปนะเจ้าค่ะหล่อล้ำน่ารักอ่ะจบปะ
ทีวีพูลโซเชียลสนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กตร้าสามร้อยเขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง
มาถึงด้านสาวที่อายุก็เข้าหลักสี่แต่เป๊ะเวอร์และที่สำคัญน่ะกำลังเป็นกระแสคนวิพากษ์วิจารณ์กันเพียบ
พี่ปิ๋มหนูเห็นคลิปพี่เต้นแล้วโอ้แม่เจ้าแรงมาก แล้วแต่มุมมองเนาะหลายคนมองแล้วอาจจะบอกว่ารุนแรงมากบางคนบอกโอ้ยธรรมดาเคยเห็นแล้วชิวๆอุ้ยแค่นี้มันเรื่องธรรมดาพี่ปิ๋มก็ว่ามันแรงนะคะในความรู้สึกแต่ว่าถามว่าคนจ้างเขาจ้างแล้วก็เขามีโจทย์ให้มาแบบนี้พี่ปิ๋มด้วยหน้าที่แล้วก็การงานที่ต้องทำนะคะก็ก็เลยต้องทำตามโจทย์ที่คนจ้างให้เต้นนะคะแต่ว่าถ้ามันกระทบกระเทือนสำหรับความรู้สึกของใครหลายๆคนปิ๋มก็ต้องขออนุญาตกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็ต้องทำงานนะคะปิ๋มคิดว่ามันเป็นงานแล้วก็ในมุมมองของตัวเองนะมันเป็นศิลปะแล้วก็นั่นมันก็เป็นในห้องซ้อมแล้วก็เป็นการทำงานด้วยเนาะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
มันคืองานและเจ้าตัวก็ออกมาแก้ข่าวแล้วนี่คะจบปะ อยากจะรู้ซะจริงๆว่าเวลาที่คบกันนานมากๆแล้วอ่ะมีคนมาถามว่าเมื่อไหร่จะแต่งอ่ะจะรู้สึกยังไง
คบกันมานานมากๆอึดอัดไหมที่ใครๆก็ถามว่าเราจะแต่งอุ้ยแต่ละอันนี้ไม่ใช่นะนี่แต่งแล้วนะมีลูกก็ด้วย นะคะ
แหม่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 เขาทราบแล้วค่ะว่าแต่งแล้ว แต่แค่อยากรู้เท่านั้นแหละ ว่ากว่าจะได้แต่งเนี่ย รู้สึกยังไงคะ จบปะ